สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ หวยออกแล้วครับ สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหกข้างล่างออกศูนย์สอง ปรากฏว่า ศูนย์สองล่างก็ยังได้ผลอยู่ครับ ส่วนสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งก็ถูกตรงๆนะ มันออกสามหนึ่งเก้าใช่ไหมครับ เนี่ยหลักแสนอาจารย์ให้สามนะงวดที่แล้วให้หนึ่งเห็นไหม สองร้อยห้าสิบสามงวดติดติดกันแล้วนะ หนึ่งเดียวในโลกเห็นไหมครับหลักแสนทำนายรางวัลที่หนึ่งถูก แล้วก็หลักสิบวันที่หนึ่งเห็นไหม สามหนึ่งเก้าใช่ไหมครับมีหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงหน้าเลยเที่ยวนี้เห็นไหม นี่ งวดที่แล้วมันเลื่อนแต่งวดนี้มาตรง หนึ่งครับ หนึ่งตรงๆเลยงวดที่ สองร้อยห้าสิบสามงวดที่แล้วออกหนึ่งห้าห้า ห้าอยู่เลยออกไป งวดนี้หนึ่งตรงๆครับ นี่ ส่วนหลักหน่วยก็อันนี้ของเก่าครับ หลักหน่วยนี่คือสี่กับเก้ากับสี่เก้าหกอาจารย์เลื่อนไว้ให้สามตัวนะกันไว้ แล้วมันก็มาตัวที่สองจริงๆนะครับออก เก้าเห็นไหม สามหนึ่งเก้า พี่น้องชาวเหนือมีใครเล่น ตัวที่มีเก้าไหมครับอาจารย์จับไม่มีเก้านะจับแต่สี่อย่างเดียว แต่เผื่อไว้ให้ด้วยเนี่ย นะ มีใครถูกมั่งหรือเปล่าครับ เนี่ยหนึ่งมิถุนาหลักพันรางวัลที่หนึ่ง นะ สามหนึ่งเก้า เก้าถูกนะนี่มาอยู่ตรงตัวที่สองถือว่าถูกนะเลื่อนมาแค่นิดเดียว อาจารย์เน้นสี่แต่ตัวสี่กับเก้าคือตัวเดียวกันตัวแทนมันนะ แล้วมันก็ออก สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหก ข้างล่างออกศูนย์สองครับ โอเคก็ถือว่า ถูกกันเต็มๆเหมือนกันครับเพราะว่าสรุปให้น้อยชุดนะ น้อยชุด ให้น้อยชุด ถูกกันครับติดตามต่อไปครับดูช่องนี้ช่องเดียวได้ครบรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายหนึ่งสองสามสี่นะผิดครับผิดแต่ว่ามันมีอีกชุดหนึ่งอ่ะ เจ็ดหนึ่งแปดใช่ไหมครับเจ็ดหนึ่งแปดหรือยังไงนะ เอ่อออกเจ็ดหนึ่งแปดแต่ว่ามันออกแปดหนึ่งเจ็ดใช่ไหมครับ ออกสลับกันตำแหน่งที่หนึ่งสองสามก็ไม่ตรงหรอกนะ แต่ว่ายังมีอยู่กลับตัวอยู่นะ ก็ถือว่ามีให้เสียวเล่นๆนะช่องนี้ช่องเดียวในโลก นะครับ สรุปว่างวดนี้สามตัวหน้า รางวัลที่หนึ่งก็เข้านะถูก สามหนึ่งเก้าอย่างนี้ไม่ได้โมเมนะครับถือว่าถูกตรงๆนะ สองร้อยห้าสิบสามงวดติดแล้วนะครับ มีที่ไหนในโลกทำได้แบบนี้บ้าง ครับ โอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ใครไม่ถูกก็ว่ากันใหม่ครับอยากได้เงินเขาเราก็ต้อง วัดดวงกันต้องใช้ข้อมูลที่ อัจฉริยะแบบนี้นะครับทุกคน สวัสดีครับติดตามกดติดตามไว้เลยนะครับ ติดตามไว้มีทีเด็ดอีกเยอะครับ